เยอะมากอะพี่ อาจารย์เกลียด
อุ้ย จริงอ่ะ
เพราะว่าหนูมาอยู่รุ่นน้องอะไรเงี้ย
อาจารย์
ปูออนวิดีโอด้วยพี่อะเอาวิดีโอไปลงที่ไหน แล้วก็คนละเกิ้งค่ะ
วันนี้มากันทั้งรุ่นแล้วครับ
พี่พี่เก็บค่าความความอัปราชัยของ
นี่ทั้งรุ่นนี่ทั้งรุ่นเลยทั้งรุ่นแค่นี้อ่ะ ไอ้ทั้งรุ่นนี่เท่าไหร่นะคนละพัน
ห้าสิบแปดค่ะ
ไม่ไม่ไม่ คือเรากำลังเรียอะไรกันอยู่ครับ
เฮ้ยแม่อย่าไปแซวน้อง
วันนี้รุ่นรุ่นที่พี่เลี้ยง รุ่นรุ่นนี้
โอ้โห
ไอ้รุ่นเรารุ่นอะไรวะ
วันนี้ตอนนี้มอมท่านเลยเดี๋ยวนะ
กับตามอแกนผู้พอได้
ท่านท่านครับถ้าแบบว่าเราเราจิตกรรมจริงๆแล้วท่านกระดกขวดเลยครับ
อยู่ที่ศิลปากร
เราเนี่ยจิตกรรมเลยครับท่านเราเนี่ยจิตกรรมเลยครับท่าน
หนักแล้วหนักแล้ว
นะพอแล้วครับพอแล้วครับ
รู้สึกชักไม่หยุดแล้วครับ
เป็นติ๊กร้ายมาก
คะ
ไอ้ยา
ทำไมไม่ยุติธรรมเลยคะรุ่นห้าสิบแปดนี่ก็ห้าสิบแปดนี่ก็ห้าสิบแปด
อ่ะนะพี่
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหให้จูบปากสิบแปดสิบห้าวะ
จริงนะคะ
จริงว่าความจริงซ่อมซ่อมไอ้พวกไอ้นั่นด้วยซ่อมไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกจุฬาพวกอะไร
รุ่นรุ่นหนูซ่อมพี่ไม่เห็นมาเลย
ก็ไม่รู้
ก็รุ่นเก่าๆ
บอกแล้วว่า
หนูบอกหนูบอกหนูบอกพี่แล้วนั้นที่เจอพี่
รุ่น รุ่นนี้ไม่สวย
กลางถนนเลยพี่ขับนิสสันอะไรมาสักอย่างหนูบอกพี่พี่คะเชิญนะคะรุ่นหนูซ่อม
ได้ครับถนน โอ้โห อ่า อ่า ไอ้ตัวไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นไอ้นั้นเชิญเลยใช่ไหมฮะ
เชิญเชิญเข้าซ่อมด้วย เชิญเข้าซ่อมด้วย
ไม่เดี๋ยวตอนนี้ปีหนึ่งรุ่นนี้แล้วเราก็จัดรวมแบบนี้
มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะพี่รุ่นหลังๆไม่ค่อยจะซีเนียร์เท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็ตอนนี้กำลังบูรณะ
แต่แต่ตอนนี้เราก็จะรวมใหม่
แต่ท่านแต่ท่านก็น่าจะแบบว่าเราเรากล่าวว่าจะจัดให้มันแบบ
รวม
หนูก็สอนตลอดนะคะพี่
น่าจะเป็นแบบตัวแกน
เพราะวัฒนธรรมของเราไม่แบบ
ใช่
พี่หนูพยายามหนูเดินเยอะมากเลยนะ
ท่านครับ
จริงดิ
เดินเยอะมากอะพี่ อาจารย์เกลียด
อุ้ย จริงอ่ะ
เพราะว่าหนูมาอยู่รุ่นน้องอะไรเงี้ย
อาจารย์
ปูออนวิดีโอด้วยพี่อะเอาวิดีโอไปลงที่ไหน
คือเป็นตัวอย่างกับน้อง
อยากแต่คณะนี้พี่เอาอะไรอ่ะ
ส่ง
ดูแลเอ้ยดูแลเอ้ย ดูแลท่าน ไอ้เหี้ยมึงมา
คนละครึ่งพี่คะอาจารย์
คนละครึ่ง มึงกระดกเลยมึงกระดก ดูมาดิเหรอ เฮ้ยมึงดูมาดิมาเนี่ย มาเนี่ยทุเรศ โหดอกเกาะดูกองทิพย์
แล้วใส่กระโปรงด้วยใส่กระโปรงอีก
เอาเนี่ยเนี่ย
ส่งดีๆส่งดีๆเดี๋ยวมาปกติหนูไม่ใส่กระโปรงสูงนะ
เฮ้ยผมจ่ายไปหมดแล้ว
เป็นหลักฐานเป็นหลักฐานไม่ได้
เจ็ดพัน
ไม่ได้
จ่ายไปห้าพัน
เดี๋ยวเบี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวสองพันนี่เขาไปรวบรวมกันดิ
มีหลักฐาน
ได้เดี๋ยววันนี้จัด
เมื่อกี้ท่านทำแก้วแตกเก็บไปหรือเปล่า
ไม่เอาไปทิ้งแล้วเดี๋ยวท่านเหยียบ
ไม่เมื่อกี้ท่านทำแก้วตกแก้วหล่นนะเก็บไปได้ป่ะ
ไม่เก็บอ่ะ
เมา
ตีความจะเสียเลย
พี่รันแลบลิ้นแลบลิ้นพี่รันแลบลิ้นต้องเป็นตาแดงแลบลิ้น แลบลิ้น
ไม่แลบอ่ะ
หนูอยากเจอพี่บังอ่ะ
ที่หลังก็ไปคัดออกแล้วไปแยก
หนูอยากเจอพี่บังไม่เคยเจอ
พี่บังมาไม่ได้วันหลังพี่จะขับรถพาไป
พี่ก็ไม่รู้
เฮ้ยน้อง
สวิตสวัสด นี่น้องสวิตสวัสด
หนูเอาอันนี้มาให้ค่ะ
เฮ้ยน้อง เอาให้เร็วๆแล้วเอาตังค์มายืมร้อยหนึ่ง
ตอนนี้ค่าตัวตอนนี้หนูเหลืออยู่สองพัน ให้หนูยกไปให้ไหมคะ
อ๋อนี่เหรอ นี่เหรอ
หนูยกไปให้ก็ได้
หนูไปให้ผู้ชายลูก
ที่ที่เล่นใน เฟซบุ๊กอ่ะสวิตสวัสดบ้าบอเลยเลด
เดี๋ยวหนูไปวาง
เฮ้ย ขอขอคำ
เพดาน อร่อย
จะหมดแล้ว
แฟนแล้วเหรอ แฟนแล้วแรกเป็นน้องอยู่เลย ควรจะเก็บตังค์ไปขอมันเร็วๆนั่นแหละ ไม่มีตังค์ไปขอมัน เอาผีไปแทนได้ไหม
เอาเลยนะถามเหรอ
เปล่าค่ะ
แสดงว่าพี่เป็นคนรักสนุกของการถ่ายรูปมากับทีมงานไม่ได้ โยกบอกว่า
ใครเอาเหล้า
เหรอ
นี่มีไอ้นกอ่ะ
เหมือนงานนี่เลย เหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่น
นี่เหมือนเบอร์ห้าเลย นี่เหมือนเบอร์ห้าเลยเบอร์ห้าเบอร์ห้า นี่เบอร์อะไรนะ
แล้วก็ไปโพสต์ว่า พี่แก่
เอ๊ะ
ๆแล้วใครจะเปิดดู
เปิดเลย รีบรีบเปิดเลย
เขียนวงเล็บ
อะไรจบพอแล้ว
มารีบเปิดแน่นอน